บางราย
มีคนถามว่า
ก็มีครับ
คนละครึ่งเฟสห้า
เมื่อวานนี้
จะมีหรือเปล่าคุณหนุ่ม
นะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศวันนี้เนี่ยเอาละ
เอ่อ เท่าที่ฟัง
วันนี้ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมที่สน.ลุมพินีนะครับ
นายกวันนี้ให้สัมภาษณ์ ก็ พยายามจะให้มีนะครับ
คดีของนาย
เพียงแต่ว่าต้องหางบประมาณก่อน
จากพันตำรวจ
ก็เลยโทรไปสอบถามแหล่งข่าวบางคนฮะ
ลุมพินี
ว่าจะมีไหมคนละครึ่งเฟสห้า
ผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวเก้า
อันนี้เป็นแหล่งข่าวนะ
เมื่อวานนี้มาแจ้งความที่
ก็ดูจากท่านนายกพูดแล้วก็อะไรแล้วเนี่ย
สอบปากคำทุก
แนวโน้มนะ แนวโน้มเนี่ยน่าจะมีคนละครึ่งเฟสห้านะครับ
จะต้องเอาข้อมูลไปแยกแยะ
ถามกลับไปว่าเอ๊ะจะเริ่มเมื่อไหร่
ผู้เสียหายคนไหนจะเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายโดยตรงคนไหน
เขาก็บอกว่า ก็ ดูเรื่องงบประมาณก่อน
พยานเดี๋ยวต้องประชุม
นะ แล้วก็มันต้องมีแหละ
เพื่อ
ก็พยายามจะผลักดันให้มันเกิดการหมุนเวียนให้มากที่สุด
มีประเด็นไหนที่
สรุปฟังฟังแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมี
สวนยังสงสัย
ใช้คำว่ามีโอกาสที่จะมี เพราะว่ามันยังไม่เป็นมติครม.หรือยังไม่เป็นการเสนอจากกระทรวงการคลังนะ
นี้ครับ
อันนี้แค่เป็น
ก่อเหตุ
ข่าว
ลักษณะที่ใกล้
ที่ถามกันมา แล้วก็ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของท่านนายก แล้วก็ไปตรวจสอบ